ก็เมฆฝนตั้งเค้ามาแล้วนะฝนตกด้วยในหลายพื้นที่ด้วยกันค่ะ
ใช่
ซึ่งทำให้นะคะที่เทศบาลเมืองน่านค่ะ ได้ตัดแต่งกิ่งต้นโพอายุกว่า 100 ปี เพื่อป้องกันอันตรายจากกิ่งโพที่อาจจะหักโค่นไปสู่ประชาชนค่ะ ที่บริเวณท่าน้ำต้นโพถนนหน่อคำอำเภอเมืองน่านค่ะนายปกฤษคำเหลืองปลัดเทศบาลเมืองน่านพร้อมด้วยนายเอกฉันท์มูลศรีหัวหน้าสำนักปลัดเทศบาลเมืองน่านนำเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยทำการตัดแต่งกิ่งต้นโพอายุกว่า 100 ปีต้นนี้นี่ก็สูงใหญ่นะคะ ก็เป็นที่สะดุดตาด้วยนะคะที่จังหวัดน่าน บริเวณทางลงแม่น้ำน่านหน้าโรงเรียนสตรีศรีน่าน พร้อมปรับภูมิทัศน์โดยรอบ ก่อนที่จะลงมือตัดแต่งกิ่งเจ้าหน้าที่ค่ะ ก็ความเชื่อนะคะได้นำพวงมาลัยมาไหว้ขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำต้นโพกันก่อน
ครับ
ที่ชาวบ้านในย่านนั้นเนี่ยเขาเคารพนับถือเป็นเวลาช้านานค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับทั้งนี้ในช่วงนี้ครับอาจจะมีฝนตกหนักและก็ลมพายุแรงครับอาจจะทำให้กิ่งต้นโพที่ยื่นเข้าไปในโรงเรียนสตรีศรีน่านครับหักลงมาเกิดอันตรายกับเด็กนักเรียนรวมถึงประชาชนที่อาจจะเดินทางผ่านไปผ่านมาบริเวณนั้น นอกจากนี้ครับทางเทศบาลเมืองน่านครับได้มีการประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลทั้ง 31 ชุมชนครับที่มีต้นไม้ในบ้านของตนเองยื่นกิ่งก้านสาขานะครับเข้าไปในบ้านใกล้เคียงหรือว่าพื้นผิวจราจรนะครับได้แจ้งมาทางเทศบาลครับก็จะออกไปตัดแต่งกิ่งไม้เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายต่อบ้านตนเองและก็บ้านข้างเคียงรวมไปถึงผู้ที่ใช้รถใช้ถนนด้วยนะครับซึ่งการบริการตัดแต่งกิ่งไม้ในครั้งนี้นะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ
โอ้โห